นมัสการแม่ชีครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
นมัสการแม่ชีครับ
ับ
ะ
นมัสการแม่ชี
นมัสการแม่ชี
สวัสดี
ค่
ครับ
ค่ะ
ครับผมสาธุ
ะ
สาธุสาธุ
สาธุ อันเว้าสู่ฟังหนะครับ คุณแม่ชีครับ อันเป็นแนวใดก็ครับเรื่องเล่าว
เรื่องราวเพิ่นน่ะบอก
ครับผม
เพิ่นถือกนั่นเขาเจ้ามาอยู่บ้านท่าศิละ มันต้องบัง
บ้านดงบัง
เขาเจ้ามาคู่มือคู่มือ มาเดียวเขาเจ้าก็ถือคู่วีกแต่ว่าบ่บอกไผถือคู่วีกแต่ว่าจกแล้วเราหนีเลยนะเราบ่ได้ว่าขอได้ตัวนี้จะได้ตัวนั้นบ่ได้เถียงกันกับไผเรามาผู้เดียวแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ผู้เพิ่นมาขอเลขบ่ครับ
ผู้เพิ่นมาขอดิ
ขออยู่ทางที่บ่ครับในป่านี่บ่ครับ
บาด บ่ได้เอาขออยู่นี่ล่ะขออยู่ไหนี่ล่ะ
โอ้ขอเลขในไหครับ
บาดนี้ เพิ่นได้มานอนนะอาจารย์เพิ่นสิมาปฏิบัติธรรมนะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นได้มานอนนำ เพิ่นว่าแม่ชีบ่อยู่ อันนั้นไปนำกันบ่เพิ่นว่าบ่ข่อยสิเมื่อข่อยบ่เห็นหงตัวว่ายามคืนนะ
ครับ
ค่ะ
ข่อยก็เลยขึ้นมา บาดเพิ่นนอนนำกันเพิ่นฝัน ว่าเขามาบอกเพิ่น46ตัวเดียว
ค่ะ
46งวดที่ผ่านมาก็เข้าจังๆ
เมื่อหันละก็อาจารย์จะไหล200
ครับผมเอาบาดนี้ครับ
ค่ะ
อันงวดนี้แม่ชีอันมีตัวใด
งวดนี้เขาน้อยบ่ฮู้เขายังว่ามันนั่งเต็งไว้อยู่วางสิ
ไผนั่งเต็งไว้ครับ
อันผู้สิบอกเลขนั่น นั่งเต็งไว้อยู่เพิ่นว่าจังเอาเพิ่นว่า มันก็นั่งตะหมอบตบขาเต็งไว้อีดีอยู่
อืม เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่งเต็งไว้
ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
จ่อยๆ
โอ้
นั่งเต็งตัวเลขไว้
นั่งเต็งก็บ่ทันบอกเพิ่นว่า
อันตัวที่ผู้ชายเพิ่นมาขอเลขนี่เพิ่น เอาในไหนี่เป็นไหปิงปองบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับผมเนาะแม่ชีมีเลขมักบ่ครับตอนนี้
บ่ได้มีเลข
บ่มีครับบ่เป็นหยังครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับ FC เนาะ
ตัวใด บ่เคยนะตัวใด
ครับเดี๋ยวอัน บ่าวแอมบ่ทงสิมาติดตามไปฝากอีกครั้งหนึ่ง
จ้า
เพราะว่า ตอนนี้ก็ต้องบ่พลาดอยู่แล้วครับได้มาล่ะ ต้องเชิญแม่ชีของเฮานี่ไปจับลูกปิงปองให้เพื่อได้3ตัวเด็ดๆตรงๆเนาะครับเนาะผู้ชายจ้อยๆนี่โอ้ยเพิ่นแพงคักเนาะอ้าวบัดหา มากับแม่ชีเพิ่นก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมมีศีลมีธรรมเนาะครับเนาะขอเชิญแม่ชีมาจับลูกปิงปองให้ FC ของทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งทุกคนนะครับผมมาครับเชิญนะครับคุณแม่ชีครับ
ค่ะเชิญค่ะแม่
ครับเชิญแม่ชี
ครับผมเนาะ
ชีเชิญ
เชิญแม่
ครับ
ค่ะ
ชีค่ะ
ให้เพิ่นลุกออกมาตั้งที่ก็ได้ครับครับแม่ชีเนาะครับโอ้ผู้เฒ่าครับท่านผู้ชมเนาะผู้เฒ่าปฏิบัติธรรมครับ FC นี่ล่ะครับ
แต่ว่าเพิ่นจกไหพุ่นเลย
ผู้เพิ่น จกไหเพิ่นบ่ครับ
จกไหตัวนี้แล้วบ่ได้มาแล้วจกไหพุ่น
ครับกะปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ FC เนาะ
จ้า
สาธุสาธุครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นบารมีของเพิ่นครับ อัน เดี๋ยวนะครับเด้อ กำลังขอกับเพิ่นครับ
โอ้ยบ่เห็นหุ่งซ้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ำรวย
ท่านเพิ่งอุ้ยครับ FC เขียนคำว่ารวยเลยครับ รวยครับ
เลขตัวใดคะ
อันนี้ครับเบิ่งนำกันนะครับเดี๋ยวแม่ชีครับเดี๋ยวให้ผมอันให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อน
เลข3
เลข3 ครับเลข3ลูกแรกเป็นเลข3ครับ
สาม
อันนี้เลข9ครับท่านผู้ชมเนาะ เลข9ครับ
เลข9
ใช้ปิ้นขึ้นเบิ่งดีๆนะคะ
39 39ล่ะครับ FC เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับอันนี้เป็น2ตัวรางเนาะครับ FC เนาะ
จ้า
2ตัวรางนี่เป็น39ครับ
โอ้เลขเก่าไทย
39 ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันตัวนั้นเป็นรวย
39
เป็นตัวนี้อีกตัวหนึงนี่เป็นเขียนคำว่ารวย
รวย
รวยแล้วล่ะครับ FC
รวย
39ครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
บาทนี้ขอเลข3ตัวครับอันแม่ชีครับผม
ชี นี่ใครลูกปิงปอง
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ขึ้นมาจะเป็น 39นะครับ39
นี่ล่ะ อ่ะขออีกครับสาธุ
ลูกแรกก็เป็นคำว่ารวย
ตอนนี้แม่ชีก็กำลังจับ
ครับผมลูกที่หนึ่งครับ
3ตัวนะครับเนาะ
6ครับท่านผู้ชม
เลข6ครับผมเลข6ครับ
เป็นเลข
เลข
เลข
6
หก
6
ค่ะ
ไทย
เดี๋ยวนะครับจังสีเลี่ยงให้เบิ่ง0ครับ
อะไร
60
60 60
โอ้ยคือ
โอ้ยมาออกตัวเก่า
สิมาออกตัวเก่าล่ะครับคุณแม่ชี
60
อีหยังนี่โอ้นี่ทางนี้ครับเดี๋ยว
เลข604
604
604
604 604
604
04 เอาตัวใดก่อน
604 ครับ
604
เอาตัวใดก่อนตัวนี้ใดก่อน
เลขหกก่อนค่ะ
6 ครับ
นี่
6แล้วก็มา 0 แล้วก็มา
หกแล้วก็ศูนย์แล้วก็
0
4 ค่ะ
สี่
4 04ไปจัง
ครับผมครับผมอู้
ค่ะ เลขสวยงามค่ะ
ว่าหามันออกก็ดีอัน
สวยค่ะ
มัน
ค่ะ
ที่
ออกแล้วมันอาจจะเอาศูนย์มาขันกลางก็ได้
เลขสวยงาม
อาจสิออกใหม่อีกได้ค่ะ
ครับผมเนาะอุ้ยขอบคุณแม่ชีหลายๆครับที่ให้แนวทางได้ขอบคุณคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ชีขอบคุณค่
ับ
แม่ชีได้หลาย
ค่ะ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะครับ FC เนาะ ตัวเลขก็ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวทีมงานสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ
ใส่อันนั้น
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่ชีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจับลูกปิงปองครับท่านผู้ชม3939ครับแล้วก็604 604ครับงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่ชีครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เบาแอมโลทงกับจิราท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ แต่ยานเพิ่งไปใช้ครับ FC บ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ